สวัสดีครับ <laughs> วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วมั้งกับงานแฟร์ แต่ว่างานแฟร์เนี่ย ทีแรกผมคิดว่าผมจะไม่ได้แล้ว แล้วต้องรอซีซั่นหน้า หรือไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน น่าจะอีกนานเลยแหละครับ อันนี้เขาน่าจะให้เราเนี่ยเล่นแบบคั่นเวลาก่อน คือจะมีอัปเดตใหญ่เนี่ยมาในช่วงสิ้นปีนี้อ่ะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ของผมก็น่าจะวันนี้เนี่ยก็จะได้แล้วล่ะแทงน้ำมันนะครับ ดีเลย วันนี้ก็มารีวิวเลย โยโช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 เรียบร้อย 29 แล้วสินะ ไม่ยากหรอก 30 ฮ่าฮ่า นั่นไง มาแล้ว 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 แล้ว แล้ว ยอดเยี่ยม เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 3,000 เก็บไปยาวๆ ถ้าเลเวลถัดไปก็ไม่ได้มีอะไรนะ เหมือนกับบังเกอร์ เหมือนกับห้องทดลองอะไรพวกนี้อ่ะ ห้องทดลองก็กุญแจเครนครับ ถ้าเป็นเลเวลที่มันตันอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นคูปอง ในช่วงแรกๆเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีอัพ skill ของเนี่ยคูปองเนี่ยให้ได้แบบเพิ่มของอะไรพวกนี้อ่ะ คือมาสุ่มช่วงท้ายก็ได้นะ สำหรับใครที่รีบก็สุ่มไปก่อนได้นะครับ ก็จะมี โอ้ อันนี้มาใหม่แล้วเนี่ย กาแล้วก็ปืนนะ ในที่สุดมา ตั้งไว้ไหนดีเนี่ยฮะ เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ ขอคิดก่อน บ้านก็โล่งเกินครับเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย บ้านแม่งโล่งเกินเว้ย ผมบ้านเขาแบบซับซ้อนอยู่นะ แต่ของผมไม่ครับ ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น เอาวางยังไงดี โอ้ คิดออกแล้ว ว่าจะวางไว้ตรงไหน นี่ไง นี่เลย นั่นแหละ สไตล์เข้าท่าดีแฮะ ตัวนี้บังได้นะครับ บังแทนผนังได้เลยนะ อันนี้ก็ผมก็ไม่เคยโดนปล้นเลย แต่ว่ารู้สึกว่าบอทเนี่ย ถ้ามันปล้นบ้านเนี่ย มันก็จะเหมือนกับติดบั๊กอ่ะ มันก็จะติดบั๊กอยู่อย่างนี้ เพราะว่ามันอยากมาทุบไหมครับ แต่ว่ามันทุบไม่ได้ มันก็จะอย่างนี้อ่ะ มันก็อย่างนี้ มันก็จะยืนอยู่อย่างนี้เหมือนซอมบี้อ่ะ ที่มันเข้ามาหาเราไม่ได้อะ เราทำบั๊กเนี่ย มันก็จะยืนอยู่อย่างนี้ สุดท้ายเว้ย บ้านของคุณจะไม่โดนปล้นเลยก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าคุณแบบเนี่ย แบบเนี้ย คือวางไว้แบบนี้ แบบเนี้ย คุณจะมีโอกาสโดนปล้น แล้วก็ ถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆที่เอาไปไว้ด้านนอกอะ คิดว่า อย่างของผมเนี่ยก็คือเอาของที่ไม่ได้ใช้นะครับ เอาไปไว้ด้านนอก ผมเห็นช่อง YouTube ช่องอื่นเขาทำอะ ผมก็เลยทำอะ อะไรเนี่ย โอ้ รถ ATV ไหนลองดูซิ แทงน้ำมันอย่างนั้นเหรอ ได้ของเล่นมาใหม่ครับ ใส่อย่างนี้ เอาเทเข้าแล้วมันจะเทเข้าได้ยังไงอะ น้ำมันมันหมดแล้ว อ๋อเทเข้าไว้ตรงนี้ คือเทรอบเดียวเลยหมด รีกันแบบไม่หวาดไม่ไหวอ่ะ เนี่ย ผมเอาไว้ให้เลย ของพวกนี้เอาไว้ให้เลย ใครก็ได้นะที่จะมาปล้นบ้านอ่ะ เอาไปเลย เอาไปเลย เดี๋ยวถ้าได้ไปปล้นกลับแล้วจะหนาวนะครับนะ <laughs> ถ้าไม่ได้ผมไปปล้นกลับแล้วจะหนาว โกดังพันปีครับอันนี้ไม่ได้เข้ามา น่าจะนานแล้วล่ะโกดังเนี่ย ได้เวลา เคลียร์ถังน้ำมันออกไปแล้ว เคลียร์น้ำมันออกไป น้ำมันก็ไม่ไหวนะครับแล้วถ้าจะใส่ตรงนั้นน่ะ ก็ยังไงดีอ่ะ คือมีเยอะก็ใช้เยอะ อ๋อ มีน้อยใช้น้อย มีเยอะก็ใช้เยอะครับ ยิ่งเปลืองเข้าไปใหญ่นั่นน่ะ ถังน้ำมัน ที่แรกผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันจะหายไปเลย แต่โชคดีที่มันคืนให้อยู่ เทเข้า เทออก เทออกไง เทเข้า โอ้ย มันเทรอบเดียวหมดเลย <laughs> มันเทรอบเดียวหมด เฮ้ยแต่โชคดีอยู่นะ เพราะว่ามันเหลืออยู่3ถังเนี่ย พวกนี้ อ่ะ แล้วเทออกละ เทออก ลองเทออกดิ อ๋อ อันนี้ต้องเอาตัวนี้มาใส่ก่อน โอเค จะได้รู้ว่ามันเทเข้าหรือเทออก เฮ้ยเจ๋งดีฮะ มันเททีเดียวเลยก็คือเต็มเลยอ่ะ อันนี้เติมให้อะไรเนี่ย เรือก่อนแล้วกัน เติมให้เรือ ยอดเยี่ยม รีไซเคิลแบบยาวๆ <laughs> วันนี้มี buff อะไรน่าสนใจไหมเนี่ย ไม่มี หมด buff ที่น่าสนใจหมด อุ้ยน้ำมันเต็มถังเลย อันนี้ต้องลดลงหน่อย พอให้มันไปได้ แล้วก็เนี่ย พอให้มันไปได้พอ ผมอยากให้มันค่อยๆเติมอย่างเลยฮะ ค่อยๆเติม ทำยังไงวะเนี่ย อ๋อ คือกดอย่างนี้เลย กดอย่างนี้ ถ้าให้มันค่อยๆเติมทีละเล็กก็คือกดตรงนี้ ถ้าอยากเอาออกทีละเล็กละน้อยก็คือกดตรงนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เองสินะ ถ้าอยากทีละถังก็คือกดตรงนี้ แล้วถ้าอยากเอาออกก็คือกดตรงนี้ โอ้ ดีเลยครับ เติมน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์150น้ำมันมันหมดขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่นะ ถ้าเทออกมาทั้งหมดเนี่ย เทใส่ขวดผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ เยอะแค่ไหนอ่ะ คือเทแล้วก็เอามาใส่แบบพวกป้อมปืนอะไรพวกนี้ป้อมปืนเนี่ยผมเอาไปแค่ของตกแต่งเท่านั้นแหละ ในช่วงแรกๆก็ช่วยได้อยู่อ่ะ คือมันช่วยไม่ได้เยอะหรอกครับ ป้อมปืนอ่ะ เราไม่รู้ว่าโจรมันจะมาเมื่อไหร่ไงครับ สมมุติว่า มันมีเวลาอยู่ที่1วันเราก็ต้องเติมน้ำมันไปใส่เนี่ย ให้มันแบบ ทำงาน1วัน โอ้โห เรียกว่าเปลืองไป โอ้ย ถ้าของไม่ดีจริงนะ ถ้าของในนั้นไม่มีพวกปืนอะไรผมไม่เอาไปใส่หรอก เปิดตัวนี้ โอ้ย ใช้นะ ใช้ตัวนี้ไป ไม่นะ กดผิดแล้ว เครื่องดื่มชูกำลัง ในช่วงเติมครับ ชุดเกราะอำพรางได้มาแล้ว ได้มาแล้ว แล้วก็ โอ้ย ลายกุ้งมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ผมจำได้ว่าถ้าสุ่มฤดูกาลไปเนี่ย สุ่มบ่อยๆเนี่ย ของผมเป็นแบบฟาร์มแบบ คือยังไง ฟาร์มแบบฟาร์มไปทั่ว ฟาร์มไปจนหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องออกไปให้ดูครับว่า เดี๋ยวผมทำอะไรบ้าง ต้องใส่แบบเป็นพวกเป็นปืนกลหน่อย AK ขึ้นน่ะ อย่างน้อยก็ต้อง AK ขึ้นกับ M16 อ่ะ ถ้าเป็นปืนก๊อกก็ไม่น่าค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้ใช้นะครับ ปล่อยให้มันเสียทิ้งอ่ะ แต่ของผมเนี่ย อย่างน้อยก็เป็น M16 ซะนะ M16 AK อะไรพวกนี้อ่ะ ปรับแต่งให้มันดีๆ สกาไม่มีอะไรครับ ผมก็แต่งไปตามที่มันโหดๆเลยก็แต่งประมาณนี้แหละ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสีม่วงหมดเลยนะ สีม่วง แหม่ สีม่วงแล้วคิดถึงโกโจเลยครับ <laughs> ตัวนี้ปรับใส่เป็นมีดไม่ได้ ผมก็จะปรับเป็นติดคลีแล้วกัน ติดคลี AK เนี่ยมันเถียงมากๆ ก็จะติดคลีแล้วกัน ตัวนี้เป็น โอ้ย อันนี้ผมจะทำให้มันเป็นแบบนี้เลย แบบนี้ทำ damage แรงๆเลย เพราะว่าไม่เน้นเถียงอ่ะ ถ้าเถียงเนี่ยมันจะพังเร็ว เอาเป็น แล้วก็ ใส่ไปเลย โอ้ย ลืมไป เรียบร้อยกล้องเล็งจุดแดงไม่น่ามีประโยชน์อะไร ก็แต่งประมาณนี้เลยนะครับ ไปลุย